ทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Footage นะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับ อี พี พัทยานะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สี่ แล้วมั้ง <laughs> จำไม่ได้แล้ว ถ้ายังไงเรามาพัทยาเนี่ย เรามาพักโรงแรม เราจะไม่รีวิวอาหาร breakfast ที่โรงแรมก็ไม่ได้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ห้องอาหาร โฟร์ เค นะครับ rooftop ของ คอส ทู นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีเมนูอาหารอะไรให้รับประทานบ้างครับ บอกได้เลยว่าว้าวๆแจ่มๆแน่นอน เดี๋ยวคอยติดตามเลยครับ อันดับแรกที่ผมชื่นชอบมากสำหรับ ห้องอาหาร อาหารเช้าที่นี่เลยนะ คือต้องบอกกันว่าด้วยราคาห้องพักมันไม่ได้สูงมากนะครับ แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะมีรายอาหารที่มันนอกเหนือจากปกติที่เราเคยกิน เพราะปกติแล้วถ้าเกิดเป็นเรทราคาห้องพักระดับที่มันราคากลางๆ ไม่ได้ไปทางสูงมากเนี่ย มันก็จะเป็น American breakfast ปกติก็คือไข่ดาวไส้กรอกใช่ไหมหมูแฮมขนมปังสลัดข้าวต้มอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าที่เนี่ยมันมีพิเศษคือมันมีเมนูอาหารที่เราสามารถสั่งได้เป็น main course สองอย่าง คือต่อหนึ่งท่านเนี่ยสามารถเลือก main course ได้สองอย่างนะครับ วันนี้เราสั่งเป็นอันดับแรกก็คือ egg Benedict นะครับ อันที่สองก็คือสปาเกตตี้ meatball นะครับ แต่ว่าเป็นในส่วนของที่เป็นไก่นะครับ chicken meatball นะครับ แล้วก็ ของเมนูอื่นๆ อย่างของทีมงานก็สั่งเป็นสปาเกตตี้นะครับ ผัดพริกแห้ง หรือว่าจะเป็น ไข่ดาวไส้กรอกหมูแฮมอะไรเงี้ย มันสามารถ mix รวมก็ได้ รวมถึงมีอาหารไทยมีผัดซีอิ๊วด้วยนะทุกคน เน้นรับคนต่างชาติมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเมนูอาหารเมนูแรกของเรากันเลยดีกว่าทุกคน คือต้องบอกว่า เอ่อเรามาอยู่ที่เนี่ย ประมาณสามคืนแล้วเนาะ แล้วเราก็กินอาหารแบบหลากหลายมากจริงๆมันมีออมเล็ตด้วยนะ มีอะไรแบบเยอะมากอ่ะ มีสปาเกตตี้ มีเอ่อ มักกะโรนีอบชีสนะครับ แบบค่อนข้างเยอะเลยทุกคน อ่ะ เรามาดูจานแรกแต่ก่อนเราจะไปดูจานแรกนะ ขอเปิดปุ่มรับรสก่อน อันนี้คือเจ๋งมาก ที่เนี่ยมันมีมะเขือเทศ น้ำมะเขือเทศปั่นนะครับ แล้วก็เสิร์ฟคู่กับ วอดก้าทุกคนก็คือสามารถเติมได้เหมือนกันนะครับ อ่ะ เรามาเปิดปุ่มนิดนึง อ่า ไม่รู้เขาเปิดกันอย่างนี้หรือเปล่าแต่ footage เขาเปิดอย่างนี้แล้วกันเนี่ยวอดก้ากับมะนาวครับ เปิดต่อมรับรสนิด อื้อหือ โอเค ตามด้วย อันนี้ผมบอกว่าอร่อยมาก น้ำมะเขือเทศปั่นเขาปั่นแบบ เอ่อ เข้มข้นอ่ะ แล้วไม่เหม็น เขียว ดีเลยครับ อ่ะ เรามาเริ่มจาก main course แรกที่เราสั่งนะครับ อันดับแรกเลยนี่คือ egg Benedict ทุกคน นี่ ขออนุญาตผ่า อือหือ นะ วันนี้ขอกินแบบใส่แม็กกี้นิดนึงแล้วกัน สไตล์ Thailand only ข้างล่างมันก็จะเป็นขนมปังนะครับ แล้วก็มีเบคอนสอดไส้อยู่นะทุกคน อันนี้คือ main course ที่ include อยู่ในราคาห้องพักนะ ซึ่งราคาเนี้ยผมว่าที่อื่นไม่มี ผม confirm ขนมปังนุ่ม ไข่ดี แล้วเขาก็เสิร์ฟมาพร้อมกับเอ่อมะเขือเทศที่ grill ด้วยนะครับ เติมซอสมะเขือเทศหน่อย ขอเป็นนะครับ แล้วก็ในจานเนี่ยมันก็ยังมีในส่วนของที่มันเป็นทุกคนเลยไส้กรอกลมควัน หนังกรอบกรุบกรุบเราลองไส้กรอกอ่ะอืมอร่อย คุณภาพวัตถุดิบที่เขาให้มา ผมว่า โอเคนะ อืม เป็นอาหารเช้าสำหรับโรงแรมที่ผมรู้สึกว่ามันโอเคมากๆ ก็เลยอยากจะมารีวิวนะครับ ถัดมาเพื่อนๆ จานที่สองครับ เป็นสปาเกตตี้ chicken meatball นี่ทุกคนหน้าตาน่าทานจริงๆ แล้วก็โรยมาด้วยมอสซาเรลล่าไม่มอสซาเรลล่ามอสมอสซาลามอสซาลาเออมอสซาเรลล่าชีสนะครับอื้อหือขอลองเส้นสปาเกตตี้กับซอสทุกคนอืมอืมเชฟที่นี่เขาปรุงทำ cook อาหารได้อร่อยมากทุกคนบอกเลยว่า
เนาะอร่อย
อร่อยเนาะเพราะคนไทยก็ถูกปากคนต่างชาติก็ถูกปากนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติเอ่อไปหนักทางพวกเมนูคาโบนาร่าหรือเป็นพวกเอ่อสปาเกตตี้อบชีสเนี่ยมันก็จะเป็นสไตล์อเมริกันจ๋าไปไปด้วยนะครับ ก็คือตอบรับสำหรับ target กลุ่มลูกค้าทั้งต่างชาติและก็คนไทยนะทุกคนอ่ะขอลอง chicken meatball นะครับ อืม อร่อย พอท่านอาจารย์เขาให้มากำลังดีนะ ผมว่ากำลังทานอิ่มแล้วก็เรายังสามารถตักพวกผลไม้ต่างๆ มารับประทานได้อีกนะครับ อันเนี้ยมันก็ผมเอามา mix and match แหละ มันเป็น cold cut กับขนมปังนะครับ ผมก็มา อบแล้วก็ทำเป็นแซนด์วิชทุกคน แล้วก็ราดด้วยซอสต่างๆ แล้วก็สามารถเลือกรับประทานได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมันยังมีในส่วนของ afternoon tea อีกนะครับ แต่ว่าใน part ที่มันเป็น afternoon tea เนี่ยมันจะต้องรับประทานหลัง สิบเอ็ดโมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับ ถ้ายังไงอ่ะ เพื่อนๆอยากรู้แล้วใช่ไหมว่า ราคาห้องพักกับ ราคา บุฟเฟ่เอ้ยไม่ใช่บุฟเฟ่สิ breakfast โอ้ยสมองสงสัยต้องกึบอีกกึบหนึ่งกัน อืม ราคาห้องพักกับ breakfast นะครับ ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวคอยติดตามท้ายรายการครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีเมนูอาหารเจ ที่เตรียมพร้อมให้เพื่อนๆได้เลือกรับประทานอีกนะครับ ห้องอาหารเช้านี้ผมถือว่าน่าสนใจมากๆครับ ส่วนราคาห้องพักก็ตกคืนละ หนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้นเองเพื่อนๆ อาหารเช้าดีแถมติดทะเลอีกต่างหาก ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีสำหรับการมาเที่ยวพัทยาครั้งนี้เลยครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ